สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำพวงกุญแจดอกไม้จากไหมพรมกันค่ะ ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีไหมพรม แล้วก็เข็มถักนะคะ เราจะใช้เป็นสองเบอร์ด้วยกัน ก็จะมีเบอร์ สามจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็เบอร์ สองจุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ และอย่างสุดท้ายที่เราจะใช้นะคะ ก็จะเป็นกรรไกรค่ะ นี่ เราใช้ทั้งหมดด้วยกันสามอย่างนะคะ เราไปดูวิธีทำกันเลย ไปค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใช้เป็นไหมพรมสีเหลืองกับเข็มถักเบอร์สามนะคะ นี่ ถักเป็นเกสรของดอกไม้ค่ะ โดยเราจะเริ่มทำเมจิกริงก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก นี่ ทำแบบนี้นะคะ เมจิกริงนี่นะคะ เมจิกริง หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ พอเราได้เมจิกริงแล้วเนี่ย เราก็จะถักทีต่อหรือว่า half double crochet นะคะ ทั้งหมด สิบสอง ครั้งค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะถักอย่างนี้ นะคะ นี่นะคะ อันนี้นับเป็นหนึ่งค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนครบ สิบสอง ครั้งเลยค่ะ เดี๋ยวครบ สิบสอง ครั้งแล้วเรามาดูกันต่อนะคะพอครบ สิบสอง ครั้งแล้วเนี่ย เราก็จะดึงไหมพรมเส้นข้างล่างตรงนี้ เพื่อที่จะทำให้มันติดกันเป็นวงกลมนะคะ นี่ พอดึงแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะถักรวมห่วงกันนะคะ โดยที่เราจะใช้เข็มเบอร์ สองจุดศูนย์ นะคะ ทำค่ะ เพราะเข็มเบอร์สามมันใหญ่ไป เราไม่ถนัด <laughs> หลักที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ชึบ นี่ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ จากนั้นเราก็จะนำกรรไกรเนี่ยมาตัดนะคะ นี่ พอตัดแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็จะเก็บให้เรียบร้อยนะคะ โดยเราจะใช้เข็มถักแทงเข้าไป มัดนะคะ ชึบ จะได้หน้าตาประมาณนี้ แล้วเราก็จะนำกรรไกรมาตัด นี่ แค่นี้เราก็จะได้เกสรแล้วค่ะ นี่ ต่อไปเราก็จะนำไหมพรมสีฟ้าเนี่ยมาทำเป็นกลีบดอกไม้กันค่ะ โดยเราจะนำมาถักรวมกันก่อนนะคะ ใช้เข็มเบอร์สองเหมือนเดิมค่ะ นี่ เออเออเข็มเบอร์สองนะคะ ถักเหมือนเดิมเลย พอได้แบบนี้เราก็จะถักโซ่นะคะ ทั้งหมดสองครั้งค่ะ หนึ่ง อันนี้หนึ่งแล้วก็ ชึบ สอง แบบนี้ พอได้โซ่ทั้งสองครั้งแล้วนะคะ เราก็จะถักเป็น F หรือว่า Double Crochet นะคะ ทั้งหมดสี่ครั้งค่ะ เดี๋ยว อย่างนี้นะคะ ก็หนึ่ง สอง แบบนี้ ก็ถักลงไปในหลักเดียวกันค่ะ หลักเดียวกับตรงนี้นะคะ นี่ ชึบ นี่เราก็จะมีตรงนี้ทั้งหมดนะคะ สี่เส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะใส่ทีละสองค่ะ นี้นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็จะเหลือสามเส้น อย่างนี้ ก็จะใส่ทีละสองนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็จะเหลือตรงนี้นะคะ สองเส้น แล้วก็จะถักให้เหลืออันเดียวค่ะ นี่ เราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบสี่ครั้งค่ะ เน้นย้ำว่าต้องถักหลักเดียวกันนะคะ นี่นะคะ พอครบทั้งสี่ครั้งแล้วเนี่ย เราก็จะถักโซ่สองครั้งนะคะ หนึ่ง สอง นี่ พอถักโซ่สองครั้งแล้วเนี่ย เราก็จะถักลงในหลักเดิมค่ะ ตรงนี้ นี่ ถักล็อกนะคะ ในหลักเดิม นี่นะคะ เราก็จะถักเลื่อนไปหนึ่งหน่วยนะคะ ตรงนี้เนี่ย เราก็จะข้ามมาตรงนี้ค่ะ แล้วเราเนี่ยก็จะถักแบบเดียวกับกลีบแรกเลยค่ะ ถักโซ่สองครั้ง ถัก F หรือ Double Crochet สี่ครั้ง แล้วก็ถักโซ่อีกสองครั้งค่ะ เดี๋ยวพอเราทำเสร็จทั้งหมดหกกลีบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง
ฉี่ไหน ไม่ฉี่ตรงนั้นไปฉี่ตรงข้างนอก ไม่ฉี่ใส่ปอกนะ
นี่นะคะ อุ๊ย นี่นะคะ พอถักได้ทั้งหมด หก กลีบก็จะเป็นประมาณนี้ พอกลีบสุดท้ายกลีบที่หกของเราเนี่ย อันนี้ก็จะถักมารวมกับกลีบที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ถักล็อกลงไปเลย นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาทำเป็นพวงกุญแจกัน แล้วเราก็จะมาทำเป็นพวงกุญแจกันต่อเลยนะคะ ขออภัยในเสียงรบกวนค่ะ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ ทำเป็นพวงกุญแจต่อเลย นี่ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะมาตัดนะคะ ใกล้ตัด ชึบ แล้วก็จะได้เป็นพวงกุญแจค่ะ พวงกุญแจดอกไม้เสร็จแล้วนี่ เป็นไงกันบ้างคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ